ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัสหาดใหญ่ในครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู All New ISUZU D-MAX ยีราฟแคระอีกคันครับ เป็นสีขาวมุกครับ ตัวนี้ ยีราฟแคระก็เป็นตัว Highlander ครับ มาย่อส่วนแต่งโหลดนะครับ เพื่อให้มันเตี้ยลงนะครับ ตัวนี้สีขาวมุกมาดู กันว่าเขาใช้ซีรีส์ยางอะไรครับ ซีรีส์ยางด้านหน้านะครับ ตัวไฮเลนเนอร์ยกสูงปกติ มาตัดช่วงล่างให้เตี้ยลงครับ ยาง 26560 R18 นะครับ ซีรีส์ยาง นี่ก็แม็กครับ ลมครับ A1 นะครับ มาดูซีรีส์ยางด้านหลังกันบ้างครับ ซีรีส์ยางด้านหลังก็เท่ากันครับ 26560 R18 นะครับ ตัวนี้เป็นเกรด LDA ครับ ตัวสูงเกรด LDA ก็ไฟด้านท้ายก็จะเป็นไฟแบบไบเลสนะครับ ตัวยกสูงทุกตัวนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังขนาดถอยหลังนะครับ จอก็มีขนาด 7 นิ้วนะครับ มีกันชนท้ายเป็นขั้นบันได ให้ง่ายสะดวกต่อการขึ้นยกของบรรทุกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกรด Z นะครับ แต่งสเต็ปเดียวกันเลยครับ 2 คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคันสีเทาให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เป็นสีขาวมุกนะครับ หากใครชอบก็ฝากกด Subscribe ครับเพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีรถแต่งออกจากโชว์รูมแบบไหน ผมถ่ายมาให้ชมกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ